สองดอกนี่ก็แมนค่ะ นี่อีกสามดอกค่ะ เห็ดผึ้งไข่ค่ะ เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ขอเป็นหมู่เลยค่ะบัดนี้ เห็ดผึ้งแดงนะ เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องบักยางงามเลยค่ะ เอาได้บ่น้อค่ะนี่ เบิ่งกันนะ โอ้เอาได้อยู่ค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้องกาสวัสดีในวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมพศหกสิบเจ็ดเนาะค่ะพิกัดกระโขกบนทรัพย์มงคลนะคะจังหวัดชัยภูมิอำเภอเทพสถิตเนาะค่ะพี่น้องเอาเฮาก็ไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่าเนาะค่ะว่ามื้อนี้สาวแพรวสิมีความหมานมาฝากพ่อแม่พี่น้องหน่อยหลายซ้ำใดเนาะค่ะแต่ว่าสาวแพรวก็ได้มาแล้วหลายเติมเนาะค่ะพี่น้องก็คือเก่าแล้วเนาะค่ะเพราะว่าสาวแพรวมาแตะเช้าเนาะมันก็เพิ่งเริ่มแจ้งเนาะค่ะเนี่ยเบิ่งบรรยากาศตอนนี้หมอกก็ยังโล่งอยู่เลยเนาะค่ะมันยังบ่ทันได้แจ้งดีปานใดเนาะพี่น้องไปพุ่นนะคะเขาไปรุ่นไปตามกันข้างในเลยๆคือเก่าละค่ะไปค่ะ มาเปิดฉากดอกแรกของเฮาเลยค่ะ เห็ดกอเนาะค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะ นี่เนาะค่ะเห็ดชุดแรกของเสานี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ดอกที่สองค่ะหุ้มเดียวกันเนาะค่ะ สองดอกนี่ก็แมนค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้เอาได้บ่บุ โอ้เถาแล้วนะคะเป็นเชื้อต่อไปค่ะ เห็ดผึ่งเข่าค่ะ เอ้ยบ่แม่นอันนี้เห็ดผึ่งตรงค่ะนึกว่าเห็ดผึ่งเขา เห็ดผึ่งแดงดอกหนึ่งค่ะ ละโงกแดงหรือละโงกหงเนาะค่ะ ดอกงามๆเลย ทำความสะอาดข้างนอกเนาะค่ะพี่น้อง ตุ่มนี้งามงามค่ะ ไม่ ไม่มันบังเนาะค่ะ ว่าเสียวออกก็ออกไปได้ นี่อีกสามดอกค่ะ กำลังเป็นตุ่ม งามเลยนะคะ โอ้ ดอกนี้หัวขาดเลยค่ะ หัวหลุดเลย เห็ดผึ้งไตไก่ค่ะ นี่ดอกอ่อนมันค่ะดอกหน่อยมัน ดอกตูมเนาะค่ะ เบิ่งดอกนี่ดู กี่หน่อยแต่ว่าแม่งกินค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดผึ้งตองค่ะ ดอกนี้งามๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดผึ้งไตไก่ค่ะ เห็ดผึ้งแดงอีกค่ะ ดอกนี้งามๆเลยค่ะ โอ้มันมีสองดอกค่ะ โอ้ดอกนี้หัวหลุดจากกันเลยค่ะ นี่ขามัน สงสัยแม่งกินเนาะค่ะ ดอกนี้ก็งามค่ะ เห็ดผึ้งไข่ค่ะ หรือว่าเห็ดผึ้งขาวเนาะค่ะ แม่นบ่เนี่ยโอ้แม่นอยู่ค่ะ ถ้าได้สู้แล้วบ่ใหญ่เนาะค่ะ มาต่อด้วยเห็ดผึ้งแดงคือเก่าค่ะ ดอกนี้บานแล้วค่ะ <laughs> ดึงยากแท้ มันมืนเนาะค่ะ เห็ดเผิงนกยูงค่ะ นิ้วหกหลายสิตัดเอาซ้ำได้พี่น้อง นี่ค่ะ ตัดจังซี่เลย งามๆเลยนะคะ ผึ้งแดงอีกค่ะ เห็ดผึ้งไตไก่ค่ะ สองดอก นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งแดงอีกค่ะ ป้า ขาไหมค่ะพี่น้อง บักงามเลยค่ะ ดอกน้อยๆบักหลายเลยค่ะ ละโงกขาวค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ขอเป็นหมู่เลยค่ะบัดนี้ เห็ดผึ้งแดงนะ เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องบักยางงามเลยค่ะ อืม เห็ดผึ้งแดง ดอกอ่อนๆ ค่ะดอกนี้แห้งงามค่ะ เห็ดผึ้งตองค่ะ เอามาลุ้นเห็ดผึ้งตองกับเห็ดผึ้งเขากันนะคะบัดทีนี้ เห็ดกอค่ะ อีกดอกนึงค่ะ เห็ดถึกฝนเมื่อคืนนี่ค่ะมึง เอาได้บ่บุค่ะดอกนี้มึงก็นะ โอ้บ่เอาดอกเนาะค่ะ เบิ่งดอกนี้ดู เอาได้อยู่ค่ะดอกนี้ เบิ่งสองดอกนี้ดูค่ะใส่การได้บ่ ได้อยู่ค่ะ เอาได้บ่เนาะค่ะนี่ มึงก็นะ โอ้เอาได้อยู่ค่ะ เห็ดผึ้งเขาค่ะ เห็ดละโงกเหลืองค่ะ ออกเป็นหมู่อยู่ค่ะหมู่นี่ก็ได้ คนมาค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ แพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเลยเนาะค่ะ เอามื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานเนาะค่ะมาฝากคือเก่าเนาะค่ะแต่ว่าบ่เต็มตาดีค่ะพี่น้องเห็ดชุดแรกของเฮาก็สิเป็นเห็ดละโงกเห็ดเพิง แล้วก็เห็ด หยังพี่น้องเห็ดกอเห็ดรวมหลายๆอย่างหลายๆชนิดเนาะค่ะเอาผู้เก็บก็ลืมนะคะเนาะเอานี่แหละค่ะเห็ดช่วงท้ายๆเฮามาก็ได้เป็นเห็ดผึ้งตองเนาะค่ะกับเห็ดผึ้งเขาก็ได้ท้ายแน่บ่ได้ท้ายแน่เนาะค่ะเบิ่งเห็ดละโงกเหลืองหมู่เฮาได้ว่าหั่นนี่ค่ะ งามงามเนาะค่ะพี่น้องเห็ดก่อก็หายากแล้วเห็ดหลายๆอย่างหลายๆชนิดก็เริ่มหายากแล้วเนาะค่ะหายากคักยากแน่เนาะค่ะพี่น้องคนเพิ่นก็หลายเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ